สวัสดีค่ะ ครัวต้นอ้อพามาชมสวนอีกแล้ว วันนี้เห็นดอกมะนาวบาน มะนาวไม่ออกเป็นช่อเลยก็ไม่รู้ อันนี้ อุ๊ย มีเป็นช่อเลยนะคะ มีลูกเยอะค่ะ <laughs> ยังไม่เป็นลูกเป็นดอกพูดผิด เนี่ย ดอก ดอกทั้งนั้นเลยค่ะ ตุ่มๆ ถ้าเพื่อนๆที่ยังไม่เคยปลูก อาจจะไม่ทราบ แต่ว่าจริงๆดอกเต็มเลยค่ะ เนี่ย เห็นไหมเนี่ย อ่า นี่ดอก แล้วก็ดอก ตรงนี้ก็จะเป็นดอก เราจะสังเกตเห็นได้ว่ามีดอกทั้งต้นเลยค่ะ ฤดูแล้งน่าจะสดใส <laughs> ต้นยังเล็กๆนะคะ จริงๆเมื่อก่อนต้นใหญ่มาก ที่เคยเล่าเพื่อนๆฟังแล้ว หนอนเจาะ แต่ต้นนี้ก็ไม่ค่อยใหญ่มาก เราก็ไม่ได้กิน โอ้ย นี่อีก หลบกันก็มีอยู่ ดกดก โอเค พามาชม เมื่อกี้ไก่ ไก่เข้ามาถ่ายไม่ทันค่ะ เดินมาเขาก็บินหนีไป มี มีรั้วซาแลนด้านหลัง แต่ว่าเขาบินหนีไปละ มะนาวชื่นใจในหน้าแล้ง